สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนสร้างโปรแกรมนะครับ เกี่ยวกับลักษณะของ โปรแกรมแปลงอุณหภูมิ <coughs> นะครับ โดยที่ เราใส่ นะครับรับเข้าข้อมูลเนี่ยหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็เป็นการแสดงผล นะเป็นหน่วยอื่นๆของการแปลงอุณหภูมินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาเรนไฮต์หรือว่านิวตันนะครับ ลักษณะการทำงานก็ นำมาจาก เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้ นะที่เราลองใส่เครื่องคำนวณอุณหภูมินะครับ แล้วก็ที่เซลเซียสแล้วก็จะแปลงออกมาคราวนี้เราลองหยิบ หยิบการทำงานลักษณะแบบนี้นะครับ มาอยู่ในรูปแบบของการสร้างโปรแกรมนะครับ เป็น นะการสร้างแบบ Java Programming นะครับ ก่อนอื่น นะเราก็มาทำการสร้าง นะครับเป็นแพ็กเกจนะครับ เป็นแพ็กเกจ ด้วยการคลิกขวานะครับที่โปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็เลือก Java Package นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อโปรเจกต์ อ่าเรียบร้อยกด นะครับ กด finish อ๋อ อันนี้ห้ามเอาตัวเลขขึ้นหน้าก่อนนะครับ อ่าเราก็จะเป็นตัวเลขไว้ด้านหลัง กด finish ให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแพ็กเกจของเราก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาที่แพ็กเกจที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ เลือกเป็น Swing GUI Form นะครับ JFrame เพื่อสร้างพื้นที่การทำงานนะครับ อ่า อันนี้ก็ผมก็ตั้งง่ายๆแล้วกัน นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ตั้งชื่อ นะตั้งชื่อให้เกี่ยวพันกับสิ่งที่เราจะต้องสร้างนะครับ เราจะได้ เราจะได้พื้นที่การทำงานนะครับ พร้อมกับชื่อไฟล์นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับอ่ะเปลี่ยน การรันนะครับ เปลี่ยนการรันวิธีการรันเพื่อเราจะได้รันงานขึ้นมาดูเรื่อยๆ ขณะทำนะครับ ก็คลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็เลือก property ด้านล่าง ไปที่เมนูรันตรงนี้นะครับ เปลี่ยนที่ช่อง main class นะครับ เปลี่ยนที่ช่อง main class อ่ะเป็น เป็นคลาสที่เราต้องการที่จะรันขึ้นมานะครับ เรียบร้อยกดโอเค นะวิธีการสร้างนะครับ ลักษณะก็จะ เหมือนทั่วไปนะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนะครับ อ่ะเรายืดโปรแกรมขึ้นมานิดนึงเพราะว่าช่วงช่องแสดงผลเราค่อนข้างเยอะนะครับมาถึง เราก็ทำการแบ่งนะครับ แบ่งพื้นที่การทำงานนะครับ โดยการใช้ panel ตัวนี้นะครับ วางเหมือนเดิมนะครับ กางออกให้เรียบร้อยอ่ะขนาดสัก สี่สิบ หน่วยนะครับอ่ะไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ background เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับที่ property นะเปลี่ยน background อ่ะสมมติผมเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับอ่ะคราวนี้ border นะครับยังไม่มีนะวันนี้เราลองใช้เป็น title border นะครับ title border นะครับมีหัวตรงนี้นะครับที่เราสามารถที่จะใส่หัวได้นะครับแล้วก็ใส่อ่ะโปรแกรมของเราชื่อ TemperatureUnitConverter นะครับอ่ะขออนุญาต copy ใส่ไว้ที่ title ตรงนี้นะครับแล้วก็ฟอนต์นะครับฟอนต์อาจจะเพิ่มเป็นตัวหนานิดนึงนะครับฟอนต์เพิ่มเป็นตัวหนา แล้วก็เส้นนะครับเส้นขอบอันนี้ก็จะเป็นเส้นของมันนะเส้นของมันนะครับถ้าเกิดเรากดโอเคเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับเส้นขอบจะเป็นสีเทาๆอ่าตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับไปที่ Title Border เหมือนเดิมเส้นขอบตรงนี้เราเลือกเป็นลายนะครับความหนามีขนาดสักสามนะพอกดโอเคเสร็จปั๊บอ่ะเส้นจะเข้มขึ้นเห็นไหมครับอ่าอ่าแล้วก็ช่องนี้นะครับช่องช่องตรงนี้เราก็ใส่นะครับใช้ label นะครับข้างบนใช้ panel นะอันนี้ใช้ label นะครับแล้วเราก็ใส่อาจจะเป็นลักษณะของการชี้แจงว่าโปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับหรือว่ามีการใช้งานยังไงก็สุดแล้วแต่ที่เราจะออกแบบนะครับอ้าวคลิกขวา edit text นะครับอันนี้ก็จะบอกว่าโปรแกรมนี้นะครับใช้สำหรับการแปลงอุณหภูมิไปยังหน่วยต่างๆนะถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำให้ข้อความนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือการยืดขอบนะครับยืดขอบข้อความให้สุดก่อนนะครับแล้วนักเรียนมาดูที่ช่องนี้นะครับ horizontal alignment นะครับจาก leading เปลี่ยนเป็น center นะครับอ่ะข้อมูลก็จะลงมาอยู่ที่ตรงกลางนะครับก็จะจัดจัดระเบียบข้อมูลอยู่ตรงกลางพอดีนะครับอ่ะส่วนที่เหลือเราก็ใช้ panel ในการแต่งเพิ่มเติมนะครับอ่ะช่องนี้ผมให้เป็นการรับเข้าข้อมูลกันละกันนะครับทำลักษณะเหมือนเดิมนะครับทำลักษณะเหมือนเดิม ตรงนี้เปลี่ยนช่องเป็นลายนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะให้เขา enter ใช่ไหม enter Celsius มานะครับ enter Celsius ลงมาอ่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ text field ในการรับเข้าข้อมูลหนึ่งตัวนะครับการรับเข้าข้อมูลหนึ่งตัวอ่ะยืดไว้แบบนี้นะครับตรงนี้ text field ก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับฟอนต์สิบสองมันเล็กไปนะครับมันเล็กยังไงอ่ะเวลานักเรียนกด run ขึ้นมาดู นะครับ กด run ขึ้นมาดู เห็นไหมครับ ตัวมันตัวหนังสือมันจะไม่เท่านะครับ ไม่เท่ากับขนาดช่อง เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ไปเปลี่ยนที่ฟอนต์นะครับ กด text fill เปลี่ยนที่ฟอนต์ตรงนี้ เอาขนาดสัก สี่สิบแปด ตัวหนานะครับ แล้วก็สีแดงเปลี่ยนที่ foreground ตรงนี้นะ สมมุติอ่ะอยากได้เป็นตัวอักษรสีแดงอ่ะประมาณนี้นะครับ ลอง clear text แล้วเราลองพิมพ์ลงไปนะครับ clear text แล้วเราก็ลองพิมพ์เห็นไหมครับ ก็จะพอดีกับช่องนะนะครับ อันนี้อ่ะอันนี้ช่องรับเข้าข้อมูลนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เราก็เป็นช่องปุ่มกดก็ได้นะครับ กลางอ่ะกลางให้เรียบร้อย เปลี่ยน background เหมือนเดิมนะครับอ่ะเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาช่องมาใส่ตรงนี้ก็สามารถที่จะตกแต่งข้อมูลต่างๆได้นะครับ เช่นเราอาจจะใส่ชื่อผู้ทำเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของถูกไหมครับ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้นะแล้วเราก็เอา button นะครับ button นี่นะ button ตรงนี้นะครับ ลากลงมาใส่อ่าใส่นะครับอ่า button ที่หนึ่งอ่าใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ button ที่สอง ก็เป็นขนาดปกตินะครับ ช่องนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ ช่องนี้ก็เป็นการ convert ถูกไหมครับ ก็เปลี่ยนฟอนต์ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้เช่นเดียวกันอ่าเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เป็นฟอนต์อาจจะเป็นขนาด สิบแปด ความหนานะครับคำว่า convert ก็จะเปลี่ยนตามที่เรานะครับ ได้แก้ไขเมื่อกี้นี้ขนาด สิบแปด มีความหนา ตรงนี้ก็อาจจะใช้เป็นคำว่า reset นะครับ หน้าที่ของมันคือ reset reset กล่องต่างๆนะครับอ่าแล้วก็จะช่อง panel เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ตามนะครับ ใส่ตามที่เราอยากใช้มันแปลงข้อมูลเป็นอะไรนะครับ เป็นหน่วยไหนบ้างนะครับ เป็นหน่วยไหนบ้าง อ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น output ใช่ไหมอ่าแล้วก็ใช้เป็น title border เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น output ใช่ไหมครับ area อ่าก็คือพื้นที่การแสดงผลนะครับ เป็นตัวหนาก็ได้นะก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เป็น output area อ้าว label มาก็มาวางใส่อ่าตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวที่หนึ่งเป็นอะไร Fahrenheit นะครับ เป็น Fahrenheit โอเคนะครับ กลับมาเป็น Fahrenheit อ่ะคลิกขวา edit text นะครับเพจวันออกไปเป็น Fahrenheit ตัวก็ปรับเปลี่ยนที่ฟอนต์เหมือนเดิม เป็นขนาด สิบสี่ ก็น่าจะได้นะขนาด สิบสี่ โอเคครับ แล้วก็ฝั่งรับเข้าข้อมูลก็จะใช้เป็น text text field เหมือนเดิม ระยะห่างประมาณสัก สอง ช่องแล้วแต่เรานะนะครับ ตรงนี้ช่องแสดงผลข้อมูลอย่าลืมนะครับ clear text ออกเสร็จปั๊บ เราติ๊กตรงนี้ออกด้วย editable เพื่อ เขาเรียกว่าไม่ให้แก้ไขคำตอบได้นะครับอ่าจะเป็นแบบนี้อ่าตัวที่ สอง ใช้การ copy paste นะ copy paste ผมระยะห่างประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ช่องอ่ะประมาณนี้แล้วกัน สาม ช่องอ่ะไกลไป นะอันนี้ก็จะเป็นของนิวตันใช่ไหมไป copy มาก่อน นะครับของนิวตัน อ่ะแล้วก็กด enter ตรงนี้นะครับก็ทำการ copy paste copy paste อย่างเดียวนะ คราวนี้การจัดข้อมูลนะครับ ก็แล้วแต่เราจะให้ชิดซ้ายชิดขวา อันนี้ผมเลือกชิดขวานะเลือกชิดขวา นะแล้วเนี่ยก็ตกแต่งแบบเนี้ย นะครับ ตกแต่งแบบเนี้ยให้ครบทั้งหมดนะครับเจ็ดช่องนะครับเจ็ดช่อง นะครับทำให้ครบเจ็ดช่องลักษณะแบบนี้นะครับก็ stop ไว้ก่อนแล้วก็ไปสร้างช่องนะครับ อันนี้ก็จะระยะห่างประมาณสักสองหน่วยนะครับสองช่อง นะซึ่งเราก็จะทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ เราออกแบบโปรแกรมมาลักษณะแบบนี้ นะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำคือการนะครับ แปลงนะครับ change variable name นะครับ ก็คือการแปลงหรือว่าการเปลี่ยนชื่อ ตัวแปรของแต่ละช่องนะครับ เช่นช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น ชื่อเดิมมันเนี่ย JTextField เราสะกดค่อนข้างยากนะครับ เราเปลี่ยนเป็น JCell นะครับ ตามชื่อมันเลยนะครับ JCell แล้วก็ช่องนี้ช่องแรกก็จะเป็นผมให้ชื่อว่าเป็น JFar แล้วกันนะ นะครับ JFar อ่าส่วนช่องนี้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เราจะเข้าลองเข้าไปเขียนโปรแกรมนะเพื่อให้มันแสดงผลนะครับคำนวณรับค่าจากช่องนี้ นะครับ แล้วก็แสดงผลออกมาที่ช่อง far ก่อน ดูวิธีการเขียนโปรแกรมนะครับดับเบิลคลิกที่ convert นะครับ หน้าต่างก็จะเด้งเข้าไปสู่การเขียนโปรแกรมลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือการเขียนนะครับคำสั่ง นะในการแปลงข้อมูลนะครับ รับเข้าข้อมูลพร้อม การแปลงนะครับ การแปลง นะจากข้อมูล ที่เป็นตัวอักษรนะครับ ให้มาอยู่ในลักษณะของตัวเลขนะครับ ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ double dot parse double แล้วก็ช่อง jcell dot get text นะครับ get text อ่ะอันนี้คือลักษณะของการ input นะครับ นี่คือการ input เพราะฉะนั้นการการแปลนะครับ แปลก็คือให้ไปรับเข้าข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับ ในช่อง jcell นะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตัวอักษรมาเป็นชนิดของตัวเลขนะครับ เป็นประเภท double เก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า cell นะครับ เก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า cell นะ แล้วเราจึงเอาเซลล์มาคำนวณได้นะครับ อ่ะ เซลล์คำนวณนะครับ สูตรการคำนวณอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือ Celsius to Fahrenheit ผมใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า ซี ทู เอฟ แล้วกันนะนะครับ สูตรอ่าสูตรก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ไปหาข้อมูลมานะครับ ว่าสูตรแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นเซลเซียสคูณ เก้า หาร ห้า บวก สามสิบสอง นะครับ อ่ะ ลองกลับมาที่นี่นะก็จะเป็นเซลเซียสใช่ไหมเซลเซียสคูณ เก้า นะครับ ตรงนี้ก็ใส่วงเล็บให้มันก่อน หนึ่ง คู่นะครับ แล้วก็หาร ห้า นะครับ แล้ววงเล็บเป็นอันที่สองนะครับ เป็นช่องที่ สอง แล้วก็บวก สามสิบสอง นะครับ อันนี้จากเซลเซียส to Fahrenheit ใช้สูตรนี้นะครับ ใช้สูตรนี้ อ้าว คราวนี้เรามาอยู่ในขั้นตอนการแสดงผลนะครับ อันนี้เราเรียกว่า output อ่ะ process สิ แล้วเราก็ทำช่อง output นะครับ ช่อง output เราต้องทำการแปลงตัวเลขนะครับ กลับมาอยู่ในรูปแบบของตัวอักษร แต่อันเนี้ยจะพิเศษตรงที่เราจะทำให้มันเป็นจุดทศนิยม สอง ตำแหน่งด้วยนะครับ สอง ตำแหน่งด้วย ก็สร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวเป็นประเภทของ string นะครับ ก็คือเป็นข้อความนะครับ ผมให้ชื่อเป็น ซี ทู เอฟ หมายเลขสองนะครับอ่าตามด้วยคำสั่ง string dot format นะครับ dot format อยากให้อยู่ในรูปแบบของทศนิยม สอง ตำแหน่งให้ใช้เป็นนะครับ เป็นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ตามด้วย dot to f นะครับ แล้วก็ด้านหลังให้ยึดคำตอบ ซี ทู เอฟ นะครับ จากช่องนี้นะครับ แล้วเมื่อแสดงผลแสดงผลที่ช่องไหนอ่าช่อง jfar นะครับ dot set นะครับ set text อ่ะแล้วก็จะแสดงผลนะครับในรูปแบบของตัวแปรนี้นะครับ ซี ทู เอฟ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองอ้าวเราลองมารันดูนะครับ หลังจากสูตรนี้นะครับ ลองมารันดู เอาละรันขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองดูเราลองใส่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยนะเมื่อกดแปลงอุณหภูมิปั๊บฟาเรนไฮต์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สองร้อยสิบสอง อ่านะครับ กด convert ปั๊บแปลงเป็น สองร้อยสิบสอง เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการแปลงง่ายๆนะครับ อย่าลืมต้องแก้ไขนะครับ เห็นไหมแก้ไขช่องคำตอบไม่ได้นะ แต่ช่องนี้แก้ไขได้นะครับ เช่นเป็น แปดสิบ มันก็จะเปลี่ยนคำตอบ เห็นไหมครับนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ้าว อีกช่องหนึ่งทำยังไงนะครับ ไปที่กลับมาที่หน้าดีไซน์เหมือนเดิม ช่องนิวตันตรงนี้ เปลี่ยนชื่อ variable นะครับ ก็เป็นอันนี้ก็ผมใช้ให้เป็น jnew แล้วกันนะนะย่อมาจากนิวตันนะครับ โอเค นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเขียนเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเขียนเหมือนเดิมนะ โดยการ Copy สามบรรทัดนี้นะครับ Copy แล้วก็ Enter ลงมา Paste วางนะครับ เปลี่ยนจาก C to F เป็น C to N ย่อมาจาก Celsius to Newton นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เอ็น สอง อันนี้ก็แสดงเป็น เอ็น สอง ใช่ไหม อันนี้ยึดคำตอบจาก C to N ใช่ไหมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นสูตรตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้เราก็กลับไปดูสูตรนิวตันนะครับ ก็คือ C คูณ สามสิบสาม หาร หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ C คูณ สามสิบสาม หาร หนึ่งร้อย อ่ะกลับมาที่นี่นะครับ เซลเซียสคูณ สามสิบสาม ใช่ไหมครับ แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย อันนี้ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้ง อ่ะ เรามาเช็คที่ง่ายๆ ตรงนี้เครื่องคำนวณ นิวตันต้องเป็น สามสิบสาม ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ นิวตันต้องเป็น สามสิบสาม ฟาเรนไฮต์ต้อง สองร้อยสิบสอง ถ้าเรา enter องศา หนึ่งร้อย เซลเซียสนะครับ หนึ่งร้อย เซลเซียส อ้าว กลับมาดูนะครับ อ้าว ลองกด run ขึ้นมานะครับ กดปุ่มนี้นะ เวลา run นะครับ ปุ่มสีเขียว เราไปเปลี่ยนตัว run เรียบร้อยแล้ว อ้าว เรามาลองดูครับ ว่ามันจะได้แบบไหนนะครับ กับสูตรนี้นะครับ กับสูตรนี้ อ่า หนึ่งร้อยนะครับ convert อ่า ยังไม่แปลง อ้อ ลืมครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องตรงนี้จาก jfar เป็น new อ่า jnew นะครับ เป็น jnew อ่า jfar แสดงสูตรนี้นะครับ jnew แสดงสูตรนี้นะ โดยใช้ชื่อ เห็นไหมครับ ตัวแปรหนึ่งตัวใช้ได้ครั้งเดียวนะ นักเรียนจะต้องสร้างตัวแปรใหม่นะครับ อ่ะ ลองกดรันใหม่นะครับ กดรันใหม่มา หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส แปลงเป็น สองร้อยสิบสอง ฟาเรนไฮต์กับ สามสิบสาม นิวตันเห็นไหมครับ ช่องอื่นทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน นักเรียนก็ดูสูตรตรงนี้นะครับ ดูสูตรตรงนี้ แล้วก็แปลงนะครับ เอาสูตรตรงนี้ไปแปลงเป็นภาษา Java ให้ภาษา Java คำนวณนะครับ ให้เข้าใจนะว่าจะต้องคำนวณแบบไหน แสดงผลแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการทำก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ ออกแบบนะพร้อมกับการแสดงผลนะคำนวณแล้วก็แสดงผลนะที่เหลือนักเรียนก็ใช้สูตรเดิมนะครับ Copy สามบรรทัดนี้ลงไปนะไปใส่ช่องอื่นนะครับ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวอีก ห้า ช่องนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยนะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นโปรแกรมได้นะครับ ด้วยการกดปุ่มนี้นะครับ Clean and Build Project นะครับ Clean and Build Project พอกดเสร็จปั๊บข้างล่างตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้ ก็จะแจ้งว่าโปรแกรมนักเรียนเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ Document Document NetBeans Project นะครับ เก็บอยู่ในโปรเจกต์อ้าวเก็บอยู่ในนี้ ชื่อว่านะครับ หกหกห้าศูนย์ ตรงนี้นะ อ่ะแล้วเราก็เข้าไปเอาตามตามนี้นะครับ กดที่ Explorer Document นะครับ NetBeans Project นะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเป็นที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับนะทดสอบโปรแกรมก่อนส่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำปุ่ม Reset ด้วยนะครับ ปุ่ม Reset ก็ทำง่ายๆนะครับ Reset วิธีการ Reset ก็เหมือนเดิมครับ เข้าที่ปุ่ม Reset ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Reset นะครับ จะได้เข้าสู่หน้าเขียนโปรแกรมแบบนี้นะก็ใส่ชื่อช่องเช่นเป็น jfar นะครับ jfar dot setText ใช่ไหม copy มาเลย แต่ข้างในเราเปลี่ยนเป็นลักษณะนะครับ เป็นเครื่องหมายคำพูดว่างๆแบบนี้นะครับ ว่างๆแบบนี้อีกตัวหนึ่งก็ copy มาเลยเปลี่ยนช่องนะครับ จาก jfar เป็น new นะครับอ่ะลองรันสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็ไปเติมเอาเองนะครับ หนึ่งร้อย convert ได้ปั๊บกด reset หายนะครับอ๋ออย่าลืม reset ช่องนี้ด้วยนะนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะง่ายๆของการทำนะครับ โปรแกรมแปลงอุณหภูมิจากเซลเซียสไปเป็นหน่วยอื่นๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ลองไปทำดูนะครับว่ามันไม่ยากนะอยู่ที่เราสามารถที่จะแปลงสูตรเขียนสูตรนะครับ แล้วก็แสดงผลนะเพื่อให้โปรแกรมมันใช้งานได้นะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดี